สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับ <laughs> มื้อนี้สิเซลกาจะมาเว้าโปรใหม่สู่ฟังนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 2568 โปรโมชั่นใหม่นะครับต้อนรับหน้าฝน สำหรับลูกค้าที่รอคอยโปรใหม่นะครับ ของรถแทรกเตอร์มื้อนี้หลักๆแล้วเซลกาสิเว้ารุ่น L ให้ฟังนะครับ LC 028 L 32 L 52นะครับ ว่ามาแนวใดนะครับ พูดรถเซลกามาทานวะโอ้แบบหลาย <laughs> จอดเป็นกองทัพเลยวันนี้ นะครับอาจจะเสียงดังเนี่ยนะครับโชว์รูมอยู่ติดถนนหมายเลข226นะครับรถแล่นอยู่เบิดมือเบิดคืนเอารถ <laughs> โอ้หลายๆนะครับรถหลาย รถไถก็หลายนะครับรถแทรกเตอร์จอดเป็นกองทัพเลยนะครับ เอาเข้ามาเริ่มจากโปรโมชั่นนะครับ รุ่น L นะครับบ่ว่าแต่ L ละรุ่น M รุ่นยังก็คือกันนะครับใส่โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับมาแล้วนะครับโปรนี้ปีนี้มีนะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับ ฟรีดาวน์นะครับรับสำหรับรถแทรกเตอร์รุ่น L32 L40 L52 นะครับฟรีดาวน์นะครับงวดย่อยงวดแรกไปเริ่ม มกราคมปี69นะครับวันที่25มกราคมปี69นะครับงวดใหญ่ก็25ธันวาคม2569ซื้อไปจอดนะครับย่ามนี่โปรดีมาตรฐาน <laughs> นะครับ สำหรับลูกค้าเก่าก็จะได้สิทธิพิเศษรับเทิร์นคือกันนะครับเทิร์นก็ใช้ได้คือกันยกเว้นกรณีที่ลูกค้าดาว 50% นะครับกับลูกค้าเกรดที่บ่เอางวดย่อยนะครับตัวนี้ใส่ร่วมกับโปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าบ่ได้นะครับ ถ้าเป็นลูกค้ากลุ่มนั้นก็จะเป็นซื้อเดือนใดใส่งวดเดือนนั้นของปีถัดไปนะครับอย่างเช่นลูกค้าซื้อเดือนกรกฎางวดใหญ่ก็จะไปตรงกรกฎาของปี69นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกรณีฟรีดาวงวดใหญ่ก็จะไปตกธันวาปี69นะครับงวดน้อยก็มกราคมปี69นะครับสำหรับ LC 028นะครับ ฟรีดาวนะครับงวดตกปีละ 118,287 บาทนะครับ118287นะครับ8ปีนะครับงวดน้อยเดือนละ 2,000 118287นะครับ นี่ละ จอดถาสั่งมาไว้ถาหลายคันแห้งนะครับมาเลือกเอา <laughs> ของแถมซองรถพ่วงนะครับ <laughs> โอ้ยมาตรฐานแห้งนะครับราคาเงินสด 635,000 บาทนะครับ พูดเพื่อนขั้นที่เพื่อนประกอบหลังคาไว้แล้วก็มีคือกันนะครับประกอบไว้โชว์ไว้ให้ลูกค้าเบิ่งนะครับส่วน ที่บ่ท่านได้ประกอบนี่ก็คือ เดี๋ยวลูกค้ามาเลือกก่อนนะครับจังสิประกอบใส่ไว้นะครับตัวนี้เฮ็ดประกอบให้เบิ่งนะครับว่าเป็นแนวนี้ละใส่หลังคาแล้ว <laughs> เพราะว่ารถที่มาลงจากเทรลเลอร์มาจะบ่มีหลังคาบ่ใส่หลังคามานะครับ มันก็ง่ายต่อการขนส่งนะครับ โอ้งามตัวแล้วเนาะโอ้ยโกปานฮานไว้บานนี้นะครับเอา นี่คือสำหรับแทรกเตอร์ LC028 นะครับฟรีดาวค่างวดปีละ 118,287 บาท บัดนี้มาเบิ่ง L52 นี่ L52 จอดอยู่นี่คันหนึ่งพูนซุ่มหนึ่งอยู่ใน จอดอยู่พุ่นนะครับซุมนั้นมาลงไหมนะครับ มีอยู่7-8คัน นะครับ นี่ L5228 นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์นะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้คือกันนะครับงวดน้อยเริ่มมกราคมปี69นะครับ เดือนละ 2,000 บาท ปีละ 11 เดือนนะครับ งวดใหญ่ตกปีละ 152,322 บาทนะครับ 152,322 บาทนะครับ 8 ปี ครับอุปกรณ์ 3 ชิ้นเด้ที่เซลกาบอกค้างงวดมานะครับ 3 ชิ้นใบมีดดันดินพานพวนแล้วก็ จอบหมุนโรตารี่นะครับ ส่วน52นี่ที่แจ้งค่างวดไปนี่เป็นโรตารี่184 F Power นะครับ <laughs> เอฟเฟกต์หลาย <laughs> นะครับสำหรับ L52 พิเศษอีกโปรหนึ่งนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าลูกค้าบ่เอา ปั๊มลมนะครับ บ่เอาของแถมปั๊มลมกับค่าเฮ็ดทะเบียนพรบนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสติกเกอร์ได้นะครับ <laughs> สติกเกอร์ติดฝากระโปรงนะครับ เนี่ยจะมีสติกเกอร์ ติด สติกเกอร์บ่แม่นของสยามบ่แม่นของคูโบต้านะครับ เป็นสติกเกอร์ของร้านเฮ็ดให้ครับเราจะมีท่อไอเสียแถมแล้วก็เหล็กค้ำหลังคา นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็สิได้ไปจ่ายค่าพรบทะเบียนที่เก่า 3,000 กว่าบาท <laughs> มาตรฐาน นะครับนี่หลักๆแล้วมื้อนี้เซลกาสิเว้ารุ่น L ให้ฟังนะครับ เขาต่อโปรเขาเฮ็ดโปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้ามานะครับ รถเกี่ยวนวดเข่ากะคือกันนะครับ รถเกี่ยวนวดเข่านี่สิเป็น ใส่งวดมกราคมแล้วนะครับ มกรากุมภามีนามกรา30%ครับกุมภา50%แล้วก็มีนา20%นะครับ เดี๋ยวรถเกี่ยวเซลกาสิเฮ็ดคลิปแยกอีกต่างหากนะครับโปรโมชั่น รุ่น M ยังเสียนะครับ M62 นี่ก็สามารถใส่โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้นะครับ ประมาณนี้แหละเอา มีลูกค้า <laughs> ที่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากซื้อรถไปจอดไว้โกโก้ <laughs> บ่แม่นซื้อไปใส่งานเด้นะครับ ไปจอดไว้โกโก้นะครับ หน้าฝนบ่ต้องใส่ค่างวดนะครับ โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับบ่มีปัญหายินดีให้คำปรึกษาครับบ่ซื้อบ่ว่าผ่านไปผ่านมาแวะมากินกาแฟแก้วละแสนนำกันนะครับผู้คนจอดตั้งอยู่พุ่นเลยกาแฟแก้วละแสนเซลกานะครับ <laughs> มาซิมเบิ่งนะครับแซ่บแซ่บเลย <laughs> กินตองได้นะครับ เบิ้ลได้ตองได้นะครับ <laughs> เอาประมาณนี้แหล้วเนาะนะครับจังพอกันไหมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซลกานำเนี่ยนะครับ เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ